สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับผลออกอยู่ด้านล่างเนาะตัวหนังสือสีแดงนะครับ เรามาดูลาวสตาร์ V ออก27429ครับ27429ใครที่ใช้ชุดวินนะครับก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ4774ส่วนวิ่งลูดวิ่งตัวไหนก็เข้าลูดตัวไหนก็เข้านะครับ เน้นที่เลข7ใครเอา7ไปวิ่งไปลูดก็เข้าเนาะ4ก็ เข้าเหมือนกัน ครับ วิ่งลูด มาด้วยกันด้วยเนาะผมก็แนวทางผมพูดเสมอนะครับ ว่าการจับตัวเลขนะครับ ถ้าท่านจับในชุดวินทั้งหมดมันจะได้10ชุดนะครับแต่ถ้าท่านยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับท่านจะได้6ชุด นะครับจะได้6ชุดรวมกับเลขเด่นมาด้วยกันเป็น7ชุด ส่วน นะครับส่วนตัวที่ผมไม่จับเนี่ยผมจับไม่ใช่เลข7บางทีผมไม่ได้เน้นให้นะครับบางทีตัวที่ผมเน้นก็อาจจะไม่มาตัวที่ไม่เน้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นแนวทางนะครับท่านเลือก ใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้แต่ว่าท่านมีทุนนะครับท่านก็ลงทุนไปถ้า6ชุด7ชุดก็พอเนาะนะครับหรือท่านจะเล่นวิ่งลูดอย่างเดียวก็ได้นะครับนำไปใช้วิ่งลูดก็ได้ นะครับ เนี่ย4กับ7มันก็เข้าเนาะแต่ว่าผมไม่ได้จับให้นะครับ ผมไป คือแนวทางชุดวินนะครับผมจะเอาเลขเด่นไว้ข้างหน้า2ตัวนะครับแล้วก็ตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับท่านสามารถเอาตัวไหนมาจับก็ได้นะครับ หรือว่าท่านไม่ชอบตัวที่ผมจับให้ท่านก็เอา เลขเด่นของท่านก็ได้เนาะง่ายๆเลขเด่นของท่านท่านชอบตัวไหนท่านก็เอามาจับในชุดวินเลยได้5ชุดนะครับ ถ้าฉันสมมติ <coughs> อย่างผมชอบ7อย่างเงี้ยผมเอามา7เลย7 4 7 7 7 3 7 6 7 9นะครับก็ไล่ไปเลย5ชุด แต่ว่าเล่นตามแนวทางที่ผมลงให้นะครับก็ตามนี้นะครับก็มีแค่นี้สำหรับแนวทางก็ยึดแค่ตัวเน้นนะครับลงให้ส่วนท่านชอบก็จัดไปเนาะเลข4นะครับ แต่ว่าชุดไม่เข้าไอ้มันมาด้วยกันเนี่ย4ก็4ยังไงก็4 7นะครับเด็กเด่นมาด้วยกันตัวหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งไม่ใช่ตัวนะ กับต่อที่ลาวกาชาดเนาะลาวกาชาดผลออก22971นะครับ22971เห็นไหมครับตัวที่ผมเน้น มันก็เกินคาดเหมือนเดิมนะครับเน้นให้69มา ส่วน2ไม่ได้เน้นมานะครับชุดวินนะครับเข้าตรงๆนะ29ใครที่ใช้ชุดวิน นะครับแต่มันเบิ้ล22หน้านะครับ ผมก็จับไว้ใน269ไม่เข้า69มันเข้า29ไม่เข้า26เนาะ จริงๆ6กับ9มันชอบมาด้วยกันวันนี้มันหยุดมา <laughs> ผมว่า เนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดทางไรเนาะ6กับ9 7กับ1เนี่ย ครับก็ต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับวันนี้รอบดึก ปิดคลิปเลยนะครับมีใครได้บ้างเนาะดาวโจนส์ ใครได้ทั้ง3แนวทางบ้างเนาะก็พิมพ์คอมเมนต์ ใต้คลิปหน่อยเนาะนะครับ อย่าว่าได้ก็พิมพ์คำว่าได้ก็พอแล้วเนาะนะครับ ดาวโจนส์นะครับออก96575นะครับ ก็มาหมดเลยดาวโจนส์เนาะ3ตัวด้วยนะครับเรียงเลยเนี่ย3ตัว แต่ว่าออกสลับ มันออก9ไว้หน้าเนาะ956นะครับ956ส่วนข้างล่างก็มี7มาตัวหนึ่งนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย56ตัวจับก็จับเข้าบนล่างเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันเอาไปเน้นตัวที่ไม่ออกนะ58นะ นี่มันจะหลบเก่งด้วยเนาะ <laughs> เนี่ยตัวที่เข้านะครับ56เนาะ56กับ57ก็มาทั้ง2ชุดเลย ตัวเจาะเน้นๆใครวินก็เข้าบนล่างวิน3ตัวก็เข้านะครับดาวโจนส์วันนี้ก็ถือว่า ปังปังมากเนาะนะครับ ก็มีสมาชิก FC หลายท่านได้กันอยู่เนาะนะครับดาวโจนส์นะครับ อาจจะหายไปหลาย หลายคลิป ผมลงให้เข้าหมดเลยเนาะนะครับ ครับแนวทางก็เป็น ก็เรียกว่าอะไรมีเข้ามีหลุดนะครับก็ พอท่านได้แล้วท่านก็เบาๆกันนะครับอย่าไป พอได้แล้วก็ไปจัดหนักนะครับเคยจัดเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะเอาเท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะครับ กลับมาตามมาต่อนะครับสำหรับวันที่ 27 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ไม่ได้เขียนลาวให้เนาะก็ติ๊กให้นิดนึง เดี๋ยวจะงงอะไรสตาร์และ VIP นะครับเป็นลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้จุดบินผมให้ 16049 จุดบินนะครับ 16049นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ 1 กับ 6 ครับ1 กับ 6 วันนี้ผมขอเล่นเน้นที่เลข 1แล้วกันเนาะนะครับก็จับให้ 4 ชุด ผมเขียนผิดเนาะไม่เป็นไรนะครับ4ชุดก็ จับด้านข้างเอานะครับ เน้นที่ 1นะครับก็จะเป็น 16 10 14 19 3 ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่ 1 6 1 1 6 4ครับ161กับ164คิดว่า1กับ6จะมาด้วยกันไหม ก็ไม่16ก็19เนาะนะครับก็ติ๊กให้เลยเนาะนี่ครับ2ชุดนี้ เน้นในที่เลข1นะครับวิ่งโลด ชุดวิน ครับ สำหรับลาวสตาร์ VIP นะครับ3ตัวก็ตามนี้นะครับ161กับ 164 นะครับ ครับต่อที่ลาวกาชาดนะครับชุดวิน 25018 25018เลขเด่น เมื่อกี้ผมเขียนผิดเนาะไปเรียงนะครับ ผมเอาไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ผมให้2กับ5นะครับเลขเด่น เลข2กับเลข5วันนี้ผมเน้นในที่เลข5นะครับสำหรับลาวกาชาด ก็จับไปที่25 50 51 58นะครับส่วน3ตัว252กับ258นะครับ252กับ258 252กับ258กับจุดวิน ส่วนตัวเน้นผมเน้นที่เลข5นะครับเน้นที่เลข5ตัวที่เน้นที่สุดก็มี52กับ58เนาะ ก็คือชุดนี้นะครับ2ชุด กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP 3ตัวตามนี้นะครับ252กับ258นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับวันนี้ชุดวิน ผมมาที่37089เลขเด่น ผมให้3กับ7ผมเน้นในที่เลข3ก็จับไปเลยนะครับ4ชุดก็จะเป็น37 30 38 39ครับส่วน3ตัว ผมจับให้ที่3 7 3แล้วก็3 7 9กับจับ3ตัวนะครับตามนี้เนาะ เน้นที่เลข3เลขเด่น ชุดวิน ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็จะมี73 79ไม่มีเนาะนะครับ73 73กับ39แล้วกันนะครับ73กับ39เพื่อแยกกันมาเนาะ จะชอบเลข0ก็จับที่เลข0เลข3เลข8นะครับก็4ชุดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 27 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับส่วนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับท่านยังไม่ได้กดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับท่านจะไม่พลาดนะครับเพราะว่าการไปพิมพ์ค้นหาใน YouTube บางที เราค้นหาจริงแต่ว่ามันจะขึ้นเป็นวิดีโอเก่ามาก่อนนะครับเวลาเร่งรีบหรือเวลาเราต้องการใช้แนวทางนะครับมันจะหาไม่เจอนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ